เขียซูน้องอูซิมอยู่ครับ
บักเขือบักเขือ
อันเอียงก็โทรไปอันข้าวหน้าหมูกรอบ
เดี๋ยว มะเขียนี่เขาเอิ้นมาไง
บักเคีย ภาษาอังกฤษ
อังกฤษไหม
tomato
มะเขือไหมมะเขียบ้านเฮานี่ไหม
tomatoes
ไปบ้านเหนือ ไปซื้อเกลือ มาตำมะเขือ
นี่ครับนี่ข้าวหน้าหมูกรอบครับเมื่อกี้นี่กะเพราหมูกรอบ
แมน
เดี๋ยวเรียนแบบไปเลยนะ เรียนแบบไปเลย เรียนแบบไปเลย
รายการดังวะ
รายการดังรายการดัง รายการดังรายการดัง
ผัดให้มันหอมๆนะครับที่แรก
อู้ไง
ใช่ครับ
ยกน้
นี่ครับไข่ดาวมาที่ไข่มาไข่ดาวตักออก
ำ
ผัดเลยอุ้ยผัดเลย
เราไม่ได้กันมาผู้ใด
ผู้ใดหมอนผู้ใดมาเฮ้ยบอยบอยบอยพี่บอยมากนะครับ
ผู้ใด
เบิ้งหัวครับคุณภาพผัก
สุดตีน
มา
อันนี้มันจังแมนมันจังแมนคะน้าของแท้ครับคะน้าหมูกรอบโอเคเลยเอาไว้ก่อนเดี๋ยวจัดให้ ต้องใส่คะน้าเยอะๆ
โอ้ไว้ดิเปิ้ล
คะน้ารุ่นกระทะอยู่นี่
แม่นบ่ครับแม่นครับ
เดี๋ยวคอยชิม
อันนี้เทียบอันนี้ครับ
อย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่งให้มันคะน้ามันสุกก่อน
เอาพริกบ่พริกบ่
ลูกโดดโอ้โห โอเคพอแล้วพอแล้วมันจะเพชร
ฝากคนครับ
เออ
ลูกใส่เรา
จับตีนมันแกมาใส่รถ
โอ้ไทยอ่อนพี่บอยเนี่ยสายนัว
สวัสดีลูกสวัสดี
ของมาฝากได้ปลาแดกมาฝากพร้อม
ครับพี่บอยได้ของมาฝากครับ
พี่บอยพี่บอย
ประเดี๋ยวเขาจะส่งให้โฆษณาให้ดอก
พี่บอยสุดยอดเลย
ได้ของมาฝากครับได้ปลาแดกปลาล่า
อันนี้ปลาแดกเอาไปไว้ทางไหนครับนี่
เดี๋ยว
เอาไว้รถผมก็ได้คันบ่เอา
เอาไปทางผีก็ได้นี่
เก็บไปก่อน
ใกล้ๆแม่นค่ะ
เราเทสซุปเปอร์เขียอยู่ ที่คุกเหรอครับประเทศนี้
คุกเลยคุกเลย
แต่ว่าคันพออยากเจอคุกนี่ต้องเอา12 13นะครับเด้อ
บอกน้ำเพียเดียว ติดเล่มบ่
ริดเลยครับ
เอาไปติด
หน้าหมูกรอบ ผงชูรส
โอ้เดียวกันเสย
น้ำตาลครับ
ตามเจ้าตาม
ขออีกสองจก ขาดบ่ได้ข้างหน้าพวกข้างหน้าหมูกรอบนี่มันต้องขาดเต้าเจี้ยวบ่ได้ครับ
ถ้าบ่ได้เปิดมัน
สิบ่ใส่หลายเข้มเข้มจับ
เขาก็เสียมาเขาจะผมชูรส
เนี่ยมาของสมุนเร็ว อันนี้ซีอิ๊วขาวครับผม
อันนี้คือเรื่องจริงแหละ
อันนี้ซอสปรุงรสครับผม
น้องชายคนหนึ่ง ที่เฮ็ดงานอยู่กรุงเทพ
ลองเบิ่งครับมีหมูกรอบเฮ็ดหยังก็แซ่บ
ผมเป็นลูกพี่คนหลายคนเลย
ขาดบ่ได้ก็คือนี่ครับ
น้ำมันหอย
มันหอยครับแซ่บมากเลยครับมีขนาดมีหยังนี่มันสิขาดนี่บ่ได้
ผมตั้งใจมากผมพาคุณหักเสียมา นี่คนไอ้
คุกครับอันนี้เข้ากัน
คนนั้นเสีย
นั่น
นี่นะครับ
ยิงเราไม่ได้ยิงหรอ
นิดนึงแล้วรุ่น
เมื่อนิดนึงครับนักมุกจุรสนิดเดียวครับ
อันนี้ปลาแดกจากพี่บอยว่าให้แนะนำให้แน่ครับปลาแดกจากเชียงใหม่
ครับผม
เบิ้งตาน้อง
ปลาแดกเชียงใหม่
คือขวดตะหักเนาะครับเนาะขวดได้กันครับทันรัด
คอย ธรรมดาดอก
ก็พอทุกใส่ถุงกางเกงไปได้เยอะครับ
นี่นะครับเนื้อ
พอหิวยำอะไรก็ยกขึ้นดำเลยครับ น้ำปลาร้า
ทุกคนไม่ธรรมดา
ครับ
แต่ว่า
เขาเหนียวห่อนมาวันที่นี่คุณอู
ไปนี่ซุปเปอร์เกียร์
นี่แหละครับ
อย่าเฮ็ดให้มันเฮียเด้อ
เขีย
ในเมื่อจะมือไอแล้วอย่าเฮ็ดให้มันเฮีย
เดี๋ยวขอชิมเชเทไปก่อนนะครับนะ
คอยว่าคอยใจ
อย่าเฮ็ดให้มันเฮียอย่าเฮ็ดให้มันเฮีย
คอยใจกันลอยกัน
โอเค
ชิมครับวันที่นี่ได้
ไอ้บน
นะครับ
ปั๊บ
ครับ
มีความ
จัดเลยครับ
ครับไอ้ใช่
ความจริงนั่นแหละคือไอ้
ครับ
วิญญาณจริงล่ะที่
โอ้เลยครับ
โอ้โห
ออกมา
ใหญ่เกิน
มันหูไปเลย
เอาเงียง
ดีไหม
บอกว่าครับบายบายเห็นไหมเขาเอินบายไหม
โอ้
ถ้าออกคำสำนีนะ
เนียนมาเกียบ
ถ้าออกคำสำนีโรงพยาบาลสามไซมันบ่เปิด
เงียนเงียนมาเขีย
เอาชิมก่อน
อันนี้เขาเหนียวครับผมเขาเหนียว
ฮูฮา
น้องลาน้องลาน้องลา
แนนตัวชิมก่อนครับ
สวนครับ
น้องลา
สวนครับ
น้องลาฮักเชียน้องลาฮักเชียเข้าใจบอล
ไอ้มันหูไปเลย
ชิมครับชิม
ว่าไหน
เอ้ยยังน้องไปหา
ใหญ่เกิน
ไม่ก็เข้มไปนานนะไปหาเขียน
เอาครับไปยังไงครับอยู่มาติดข้อบ่
เดี๋ยวอย่าเพิ่งว่าอยู่นี่
บ่เอาไป
เรามักเนียนมาเกียร์ดีครับ
ใบใส่แน่ใส่แน่
เราใส่อยู่ครับใส่อยู่ครับซิปเลยครับ
สุดดีไอ้ไส้เออ
เขาเอาใหญ่โหดใหญ่ขากันทั้งหมดเลยแต่จะว่าอีก
พอแล้ว
ดูสามเจอคู่แข่งแล้ว
แม่นี่โหดเลยโหดใหญ่เกินออกมากันนะ
เขาอื่นผมจะเรียก
มาเลยมาเลยมันใหญ่ครับบวชถือไว้คนละ
เอ้ยเจ้า
โอ้ยนี่ล่ะพักซุปไอ้ครับเยี่ยม
แม่ครับพักอัน
เดี๋ยว
สระแหน่เนาะ
เดี๋ยวเมื่อล้างกูบอก
ไม่เด้อพี่
หวานครับ
โชว์แน่โอ้ยหนวดแห้ง
ครับผมข้าวเหนียวครับ
ไปเบอร์เพลงมาที่นี่
มาจบไปหน่อยนะมาเอาม้วนกันซะม้วนกันมือเขายังไง
ยังเมาอยู่ยังเพื่อนสามรอบไหม อ๋อกลับแล้วกลับแล้ว